ทำยังไงจะได้บุญเยอะๆเหมือนนักธุรกิจน่ะ ทำไงจะให้รวยอ่ะ ใช่ไหม แต่นี่มันรวยชาติเดียวนักธุรกิจแต่นักสร้างบารมีต้องทำให้นานที่สุด เอาง่ายๆคิดถึงหลวงปู่โตได้ไหม อย่างนั้นแหละ ท่านทำรูปลักษณ์ไว้ยังไงเดี๋ยวนี้คงก็ยังนึกถึงอยู่ ใช่ไหม อย่างนั้นน่ะ หลวงพ่อปานอย่างเงี้ย หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดเงี้ยมีโพธิสัตว์ทั้งนั้นน่ะครูบาศรีวิชัยลักษณะนั้นนะ นี่คือลักษณะของโพธิญาณ คิด ว่าจะสร้างบารมียังไง จะให้คนต่อบุญไปเรื่อยๆ
หมายความว่าในชั้นของญาณท่านสูงสุดแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่เข้าไป
ไม่เกี่ยวกับเรื่องญาณเรื่องฌานเกี่ยวกับความคิดว่าจะทำอะไรมนุษย์ ทำสร้างบารมี สร้างให้ได้มากที่สุดคือมันเจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้วฮะ สร้างแล้วก็เสื่อมแล้วก็เกิดมาทำใหม่อยู่แล้ว เราก็เกิดตามไปอยู่แล้วฮะ คนอาจจะไม่เข้าใจนะ